สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปพบกับคดีที่จุดเริ่มต้นนั้น ดูเหมือนนิยายสยองขวัญ เมื่อจู่ๆมีกระเป๋าเดินทางปริศนาลอยมาติดชายหาด แต่สิ่งที่อยู่ข้างในกลับไม่ใช่เสื้อผ้าหรือของมีค่า แต่มันคือชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกจัดการอย่างมืออาชีพจนน่าขนลุก คดีนี้จะพาเราไปพบกับการสืบสวนที่ต้องแข่งกับเวลา และการชิงไหวพริบกับฆาตกรที่มีความรู้ทางการแพทย์เป็นอย่างดี และเหมือนเช่นเคยครับ เนื้อหาในวันนี้มีความรุนแรงไม่เหมาะสมสำหรับผู้ฟังที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี น้องๆ ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรื่องกันเลยครับ ผมจะพาทุกคนไปที่ชายฝั่งรัฐเวอร์จิเนีย ในเช้าวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันสี่ บรรยากาศที่อ่าวเชซาพีกในวันนั้น ควรจะเป็นวันที่เงียบสงบสำหรับชาวประมงกลุ่มหนึ่ง ที่กำลังล่องเรือออกไปหาปลาตามปกติ แต่สิ่งที่พวกเขาไปเจอลอยอยู่เหนือน้ำกลับเปลี่ยนเช้าวันนั้นให้กลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม ชาวประมงไปพบวัตถุสีเข้มขนาดใหญ่ลอยปริ่มน้ำอยู่ ตอนแรกพวกเขาคิดว่าเป็นเพียงขยะหรือกระเป๋าที่ใครทำตกจากเรือสำราญ แต่เมื่อลากมันขึ้นมาบนเรือ พบว่าเป็นกระเป๋าเดินทางยี่ห้อเคนเนตโค สีน้ำเงินสภาพยังดูใหม่ แต่ทว่ามันกลับมีน้ำหนักมากผิดปกติ และมีกลิ่นบางอย่างโชยออกมา ด้วยความสงสัย พวกเขาจึงตัดสินใจรูดซิปเปิดมันออก และภาพที่ปรากฏแก่สายตาคือ ท่อนขาของมนุษย์สองข้างที่ถูกตัดขาดช่วงโคนขา ผิวหนังซีดเผือก และถูกแช่อยู่ในน้ำจนบวมป่อง พวกเขารีบวิทยุแจ้งยามฝั่งทันที ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น เจ้าหน้าที่ยามฝั่งและตำรวจสายสืบจากเวอร์จิเนีย รีบมาที่ท่าเรือทันที พื้นที่ริมหาดถูกกั้นด้วยเทปเหลือง ห้ามคนนอกเข้าเด็ดขาด ทีมพิสูจน์หลักฐานเริ่มทำการกู้ร่างและกระเป๋าขึ้นมาตรวจสอบอย่างละเอียด สิ่งแรกที่พวกเขาพยายามหานั่นคือ ผู้ตายเป็นใคร แต่ในกระเป๋าใบแรกกลับไม่มีหลักฐานที่สามารถยืนยันตัวตนได้เลยว่าศพนี้เป็นใคร มีเพียงชิ้นส่วนขาที่ถูกห่ออย่างแน่นหนาด้วยถุงขยะสีเขียว และเย็บปิดด้วยเทปกาวสีเงิน ตำรวจเริ่มระดมกำลังค้นหาทั่วบริเวณอ่าว การค้นหาดำเนินไปอย่างตึงเครียด จนกระทั่งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ห่างออกไปไม่กี่ไมล์ กระเป๋ายี่ห้อเดิม สีเดิมก็ถูกพบลอยมาติดชายหาด คราวนี้ตำรวจรีบนำไปเปิดที่ห้องชันสูตรทันที เมื่อเปิดกระเป๋าก็พบส่วนลำตัวของผู้ชาย จนกระทั่งวันที่ สิบหก พฤษภาคม กระเป๋าใบที่ สาม ซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายก็ถูกพบ ภายในนั้นบรรจุศีรษะและแขนของเหยื่อเอาไว้ สภาพศพถูกแยกชิ้นส่วนอย่างเป็นระเบียบ จนตำรวจที่ทำคดีมานานยังต้องเอ่ยปากว่า นี่คือฝีมือของคนที่รู้วิธีการชำแหละศพเป็นอย่างดี ตอนนี้ตำรวจมีศพครบทุกส่วนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการแกะรอยจากลายนิ้วมือ จนในที่สุดก็ตรวจพบว่า เขาคือบิล แม็กไกวร์ชายหนุ่มที่เพิ่งถูกแจ้งความคนหายในรัฐนิวเจอร์ซีย์เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เอง หลังจากที่ตำรวจระบุตัวตนได้ว่าศพในกระเป๋าคือบิล แม็กไกวร์พวกเขาก็ไม่รอช้า ทีมสืบสวนรีบมุ่งหน้าไปที่รัฐนิวเจอร์ซีย์เพื่อแจ้งข่าวร้ายกับภรรยาของเขา นั่นก็คือเมลานี แม็กไกวร์ แต่สิ่งที่ตำรวจพบกลับไม่ใช่ภาพของภรรยาที่เศร้าโศกเสียใจจนทำอะไรไม่ถูก เมลานีให้การกับตำรวจด้วยท่าทีที่ดูสงบนิ่มจนผิดสังเกต เธอเล่าเป็นฉากๆว่า คืนวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง บิลตบหน้าเธอและข่มขู่ ก่อนจะเก็บกระเป๋าเดินออกจากบ้านไปเอง เธอพยายามสร้างภาพว่าบิลคือสามีอารมณ์ร้ายที่ทิ้งครอบครัวไป แต่ความนิ่งเกินไปของเธอนี่แหละครับ ที่ทำให้สัญชาตญาณนักสืบเริ่มทำงาน ตำรวจเริ่มค้นหาความจริงจากการตรวจสอบชีวิตประจำวันของเธอก่อน และนั่นนำไปสู่การพบรอยร้าวแรก พวกเขาพบว่าเมลานีแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหมอในคลินิกที่เธอทำงานอยู่ และที่น่าสงสัยไปกว่านั้นคือ เพียงแค่สองวันก่อนที่บิลจะหายตัวไป เมลานีได้ใช้อำนาจพยาบาลของเธอ เข้าถึงระบบสั่งยา และแอบซื้อยาสลบโดยใช้ชื่อคนไข้ปลอม ซึ่งยาตัวนี้เองเป็นสารชนิดเดียวกันที่พบในกระเป๋าเดินทางที่อ่าวเชสพีก เมื่อตำรวจเริ่มเห็นเงื่อนงำ ตำรวจจึงตัดสินใจขอหมายค้นบ้านใหม่ที่พวกเขาเพิ่งซื้อในนิวเจอร์ซีย์ แม้ว่าสภาพบ้านจะดูสะอาดเหมือนเพิ่งผ่านการทำความสะอาดครั้งใหญ่ แต่ทีมพิสูจน์หลักฐาน พวกเขาใช้สารเรืองแสง และเครื่องมือตรวจจับคราบเลือดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า จนไปพบความจริงที่น่าสยองขวัญในห้องน้ำ ตำรวจพบรอยเลือดจางๆ ที่ซึมลงไปลึกใต้ร่องกระเบื้อง และเมื่อสกัดผนังออกมาดู พวกเขาพบเศษตะกั่วสายขนาดจิ๋วฝังอยู่ในกำแพง ซึ่งมันฟ้องว่านี่ไม่ใช่แค่การทะเลาะวิวาท แต่มันมีการลั่นไกสังหารเกิดขึ้นในห้องนี้ แต่จุดที่ทำให้เมลานีจนมุมจริง ๆ คือการค้นในห้องเก็บของ ตำรวจไปเจอม้วนถุงขยะสีเขียวใบหนึ่งวางอยู่ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับถุงที่ใช้ห่อศพในกระเป๋าเดินทาง ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ นักนิติวิทยาศาสตร์พบหลักฐานอีกชิ้นคือ รอยหยักที่เกิดจากการฉีกถุงขยะจากม้วนในบ้านเมลานี มันเข้าล็อกพอดีกับรอยฉีกของถุงที่ห่อศพ ราวกับเป็นชิ้นส่วนเดียวกัน นอกจากนี้ตำรวจยังไปเจอหลักฐานสำคัญในรถของเธอ นั่นคือ ใบเสร็จและบันทึกจากระบบ EZ-Pass ซึ่งมันบันทึกไว้ชัดเจนว่า ในคืนที่บิลหายตัวไป รถคันนี้วิ่งมุ่งหน้าไปที่สะพานที่ทิ้งศพในช่วงเวลาตีสอง เมลานีพยายามปฏิเสธ เธอบอกว่าบิลเป็นคนเอารถไป แต่กล้องวงจรปิดที่ด่านเก็บเงิน กลับบันทึกภาพผู้หญิงที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยไว้ได้ หลักฐานทั้งหมดนี้ร้อยเรียงกันจนกลายเป็นบ่วงที่รัดตัวเมลานีไว้แน่นหนา จนเธอไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป
เมื่อหลักฐานทุกอย่างชี้ชัดไปที่เมลานี ในที่สุดตำรวจก็ทำการจับกุมเธออย่างเป็นทางการ แต่ความน่าทึ่งของคดีนี้คือ เมลานีแม็กไวร์ไม่เคยยอมรับสารภาพแม้แต่คำเดียว เธอใช้เงินจำนวนมหาศาลจ้างทีมทนายมือหนึ่ง และพยายามสู้ทุกวิถีทาง เพื่อพิสูจน์ว่าเธอถูกใส่ร้าย การพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปี สองพันเจ็ด สื่อทั่วอเมริกาให้ความสนใจคดีนี้มาก อัยการพยายามชี้ให้คณะลูกขุนเห็นความเลือดเย็นของเมลานี โดยการนำภาพจำลองเหตุการณ์ในห้องน้ำบ้านใหม่มาแสดง ว่าเธอใช้ความรู้ทางการแพทย์ชำแหละศพสามีตัวเองอย่างใจเย็นเพียงใด จุดที่สะเทือนใจที่สุดในศาลคือ ตอนที่พยานคนหนึ่งเล่าว่า เมลานีเคยพูดเล่นๆก่อนเกิดเหตุว่า ฉันรู้วิธีฆ่าคนโดยไม่ให้ทิ้งร่องรอยนะ ซึ่งตอนนั้นทุกคนคิดว่าเป็นมุกตลกร้ายของพยาบาล แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะทำมันจริงๆ และแม้ว่าทีมทนายของเธอจะพยายามอ้างว่า บิลมีพฤติกรรมรุนแรงและติดหนี้พนันพวกมาเฟีย แต่พวกเขากลับไม่มีหลักฐานแม้แต่ชิ้นเดียวมาสนับสนุนคำกล่าวอ้างนั้นเลย หลังจากการสืบพยานอันยาวนานหลายสัปดาห์ ในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน คณะลูกขุนใช้เวลาประชุมนานกว่า สิบสาม ชั่วโมง ก่อนจะเดินกลับเข้ามาในห้องพิจารณาคดี และอ่านคำตัดสินว่า เมลานีแม็กไวร์มีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา ผู้พิพากษาได้อ่านคำพิพากษาที่ปิดตายอิสรภาพของเธอตลอดกาล โดยตัดสินให้เธอรับโทษจำคุกตลอดชีวิต และต้องรับโทษขั้นต่ำอย่างน้อย หกสิบหก ปี ก่อนจะได้รับสิทธิ์ยื่นขอทัณฑ์บน ซึ่งนั่นหมายความว่า หากเธออยากจะออกจากคุก เธอต้องมีชีวิตอยู่ให้ถึงอายุ หนึ่งร้อยห้า ปี ปัจจุบัน เมลานีในวัยประมาณ ห้าสิบสอง ปี เธอยังมีชีวิตอยู่ และยังคงถูกคุมขังอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงเอ็ดนามาฮาน ในรัฐนิวเจอร์ซีย์ ตลอดเวลาที่อยู่ในคุก เธอยังคงพยายามยื่นอุทธรณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยในปี สองพันยี่สิบ เธอถึงขั้นไปออกรายการดังเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง โดยอ้างว่าตำรวจปั้นน้ำเป็นตัว และใช้หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ปลอมเพื่อป้ายสีเธอ แต่คำร้องขออุทธรณ์ของเธอก็ถูกศาลปฏิเสธทุกครั้ง เพราะหลักฐานรอยฉีกถุงกระบะและ E Z Pass มันชัดเจนจนไม่มีช่องโหว่ให้ดิ้นหลุนได้เลย คดีนี้จึงจบลงที่ความตายของบิลแม็กไวร์ได้รับการชดใช้ด้วยอิสรภาพทั้งชีวิตของผู้หญิงที่เขาเคยรักที่สุด ปิดตำนาน ราชินีน้ำแข็ง พยาบาลสาวผู้คิดว่าตัวเองฉลาดกว่ากฎหมาย แต่สุดท้ายเธอก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับหยดเลือดเล็กๆ และถุงกระปะเพียงม้วนเดียว ขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบ ถ้าชอบรายละเอียดลึกๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ